ละครเสียงมาแล้ว ร้านค้าแล้ว เต็มๆแล้ว บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น หมู่สิบเจ็ดนะครับ นั่นครับ นั่นยายนางเห็นบ่เห็นบ่ นั่นนะครับยายนาง นางเวิร์กกันนะครับ นี่ครับละครเสียงเห็นบ่ ละครเสียงมาแล้วครับ นี่นะครับ ในหมู่บ้านกำลังเป็นปัญหาอยู่ครับ ออกมาเบิ่งเนี่ยเว้า กฎหมายยังค่อยรู้เรื่องครับ คันเว้าสิบ่รู้เรื่องอ้างนั่นอ้างนี่ไปมั่ว เพิ่นตอบถามถามกันอยู่แล้วพู้นน่ะ ตอบเองเว้าเองตาม สไตล์รูปแบบขั้นตอน มีมาอยู่แล้ว